นี่เข้าสู่ช่วง Pi Snapshot
ครับ
เรื่องว่าถ้าคุณคิดว่า dollar index หรือว่าค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆของโลกเนี่ย
ครับผม
จะอ่อนค่าแล้ว เพราะ
ครับ
อเมริกาลดดอกเบี้ยเนี่ยอยากให้เราคิดใหม่ อยากให้เราคิดใหม่
อืม อืมอืมอืม
เพราะอะไรแล้วค่าเงินดอลลาร์จะมีความสัมพันธ์กับตลาดหุ้น
ครับ
โดยเฉพาะตลาดหุ้นใน emerging market และรวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ต่อให้ตลาดหุ้นลงไทยเรายัง outperform นะ
คือคำว่า outperform พี่หมายความว่าอย่างนี้ก่อน
หมายความว่าถ้าตลาดหุ้นลงโลกเนี่ยลง สิบเปอร์เซ็นต์ เราลงแค่ห้า
โอเค
อ่าตลาดขึ้น สิบ เราขึ้น สิบห้า
คือ outperform ไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าขึ้นนะครับ
อ่าเรา outperform ด้วยเหตุผลว่าอ่าเศรษฐกิจเราดี เงินเฟ้อเราต่ำอ่าเราได้นักท่องเที่ยวนะครับเราได้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ เรามีหนี้เรามีความมั่นคงของประเทศมีเงินสำรองระหว่างประเทศดี ทั้งหมดเนี้ยมันก็จะทำให้เราแข็งแกร่งก็พูดง่ายๆ give me a shelter ก็ประเทศไทยนั่นแหละคือ shelter ที่ดี ที่หนึ่ง แต่มันก็ไม่อาจจะต้านกระแสของความผันผวนของเศรษฐกิจโลกได้อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าอ่ะดอกเบี้ยอเมริกาลงแล้วมันทำให้ดอลลาร์แข็งไอ้ดอลลาร์อ่อนจริงไหม
เอางี้ก่อนคือโดย logic มันใช่
จ้าถูก
อ่า
แล้วภาพมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ
อ่า
<laughs> นะครับอ่ะอันนี้ ทำไมเมาส์ผมไม่เคลื่อน เส้นเส้นนี้เส้นนี้ชัดเจนไอ้ขั้นบันไดเนี่ย
ครับ
ก็คือดอกเบี้ยนโยบายของ สหรัฐ สีแดงนี่คือค่าเงินดอลลาร์
อ่าฮะ
ลงมาก็คืออ่อนขึ้นไปก็คือแข็ง
อ่า
อ่ะก็ก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามกันเห็นปะ ดูเหมือนก็เออโอเคขึ้นก็เนี่ยดอลลาร์ก็แข็ง
คือ ด้วย คือเอางี้เอางี้ก่อนกราฟกราฟจะไปด้วยกัน
เออดูเหมือนจะไปด้วยกันอ่ะดูเหมือนนะดูเหมือนก่อนเอาดูเหมือนก่อนว่าจะไปด้วยกันอ่ะซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรขึ้นลงขึ้นลงพร้อมกันพูดง่ายคือดอกเบี้ยขึ้นเงินแข็งดอกเบี้ยลงเงินอ่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ว่าไป
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แต่สังเกตให้ดี
ครับ
ตรงสีเทานี่เป็นช่วงวิกฤตก็คือ จี ดี พี ติดลบ
อ๋อโอเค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 
เห็นไหมอันนี้ขอบคุณภาพจาก macro micro นะครับติดลบ อ่ะตรงนี้ช่วง จี ดี พี ติดลบสีเทา อันนี้ช่วง subprime อันนี้ช่วง dot com นะครับ อันนี้ช่วงเป็น financial crisis ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อันนี้โควิดตัดทิ้งไปนะครับแม้กระทั่งโควิดยังเหมือนกันเลย ดอกเบี้ยลงเห็นไหม
อ่าดอกเบี้ยลงดอลลาร์ก็อ่อนดอลลาร์อ่อน
ตอนช่วงเศรษฐ อ่อนที่ไหนล่ะ
ไม่ไม่จริง
ดอลลาร์อ่อนที่ไหนล่ะ ไม่อ่อนหลังจากที่แต่ในช่วงวิกฤตดอลลาร์แข็ง
อ๋อโอเคโอเค
คุณเห็นไหมนี่ดอกเบี้ยลง คุณเห็นดอลนี่ไง
ใช่ใช่อ๋อดอลลาร์ขึ้นเออเออจริงจริง
แข็งปะ อ่ะนี่ช่วงดอกเบี้ยลง
อ่าดอลลาร์
ดอลลาร์ขึ้นไหม
เออเออเออ
เห็นปะแต่ว่าสังเกตให้ดีว่าเอ้ยดอลลาร์ดอลลาร์มันจะอ่อนเห็นไหมไอ้ดอลลาร์มันจะแข็งเนี่ยตอนช่วงที่เกิดวิกฤต
อืม
แปลกมากเลยนะ
ก็คนถือเงินสดไง
ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยเขาก็จะถือ give me a shelter
เออ
เมื่อกี้นี่ที่คุณพูดคำว่า give me a shelter ก็
ขอที่หลบภัย
คือก็ค่าเงินดอลลาร์ไง
อ่า
เพราะทุกคนถ้าถ้าให้เลือกถือคือผมไม่ได้บอกว่าดอลลาร์ดีไม่ดีนะผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าฉัน against เงินดอลลาร์เหมือนกันฉันไม่ได้อยากถือ
อืม
ฉันอยากให้มีสกุลเงินอื่นมาคู่คู่กันบ้าง ฉันไม่ได้อยากจะต้องถูกบังคับ แต่ณวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ การเทรดในตลาดโลกเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันยังเทรดด้วยดอลลาร์โอเคหยวนก็เข้ามาบ้างรัสเซียก็เข้ามาบ้าง
คือดอลลาร์ เออ
แต่ยังไงมันก็เป็นดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะเลือกถือสกุลเงินหนึ่งแล้วปลอดภัยที่สุด ทุกคนก็จะเลือกถือสกุลเงินดอลลาร์ณวันนี้ อ่าอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะเป็นเงินหยวนก็ได้นะผมไม่ว่านะแต่เงินยูโรพยายามมาท้าทายแล้วไม่พ้นไม่ผ่านนะครับก็คือสุดท้ายก็แพ้อเมริกาไป ตรงนี้มันก็เลยกลายว่า give me a shelter ก็เลยดอลลาร์ก็เลยแข็งตอนที่ดอกเบี้ยลงครับ
อ๋อ
ดอลลาร์แข็งตอนดอกเบี้ยลงดอลลาร์แข็งตอนดอกเบี้ยลง
เอางี้ก่อนก็คือว่าแต่ในภาวะแบบนี้จะเกิด
แต่มันจะสังเกตมันจะอ่อนก่อนที่ดอกเบี้ยจะลงนะ
แต่ในภาวะแบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิด
เกิดวิกฤต
อ่าโอเคโอเคแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงที่ปกติอ่า
ช่วงธรรมดาไม่ใช่ อ่าช่วงธรรมดาก็เป็นแบบนี้ไง
โอเค
ดอกเบี้ยขึ้นค่าเงิน
ก็แข็งอ่าฮะ
แข็ง อ่ะ สังเกตว่าตอนนี้มันลงมาทุกคนก็คิดว่าอ๋อดอกเบี้ยลง
เนี่ยเนี่ยมันจะเหมือนเนี่ย
อ่านี่เหมือนตรงนี้เลยนี่ไงใช่ผมบอกว่ามันเหมือนกันทุกครั้งเลยมันชอบมันชอบทำท่าเหมือนจะอ่อน
อ่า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  อืม
ตอนใกล้ๆจะเกิดวิกฤตเพราะว่าทุกคนผ่อนคลายเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
มันจะอ่อนจะอ่อนมาอยู่ดีๆพอเข้าวิกฤตจริงๆแข็งเว้ย
ครับ
พอเข้าวิกฤตจริงๆแข็งเว้ยพอเข้าวิกฤตจริงๆแข็งเว้ย แม้กระทั่งตอนโควิดก็เป็นนะเว้ย รอบนี้มันเหมือนจะทำท่าเหมือนจะอ่อนจะอ่อนเพราะทุกคน
เดี๋ยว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 กลับไปเหมือนช่วงนี้ไง
อ่ามันทำท่าเหมือนจะอ่อนจะอ่อนเพราะอะไรเพราะดอกเบี้ยมันกำลังจะ
อ่า
peak
ใช่
แต่พอมัน peak จริงๆแล้วเข้าวิกฤตแข็งใหม่
อุ้ยอย่างนี้ค่าเงินบาทก็ดูท้าทายเหมือนกันนะ
ถูกต่อให้เรามี
เออ
current account ก็จริงแต่ว่าพอค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าดอลบาทเราก็ยังคงอ่อนน้อยกว่าเพื่อนบ้าน
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าจะอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะ
อ่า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 
อ่าแต่ก็หวังว่าเราอาจจะแข็งเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐถ้าถ้าทำได้นะแต่ถ้าดูในโลกแล้วเนี่ยน่าจะยากดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นใหม่อันนี้ให้ให้ตีความตรงนี้ว่าปีหน้าเรามีความเสี่ยงเรื่องนี้
ครับ คือ
อ่ะ
คือค่าเงินอาจจะไม่ได้แข็งมากนะ
อ่าคราวนี้ถามว่าราคาเงินดอลลาร์แข็งอะไรยังไงอ่ะมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับรูปนี้เนี่ยคือรูปความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาลบด้วยเศรษฐกิจยุโรป
หารหรือเปล่าพี่
อ่าหารหารก็ได้หรือจะลบกันก็ได้
โอเค
อ่าถ้าขึ้นไปเมื่อไหร่ คือ gap ระหว่าง ยู เอส กับ อี ยู เนี่ยถ้าถ่างเมื่อไหร่ก็คืออเมริกาโตดีกว่า อี ยู ขึ้นมาเมื่อไหร่
เออ เออ
ดอลลาร์จะแข็ง
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้เราก็พูดรู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจยุโรปแย่
ใช่ใช่
แล้วส่วนใหญ่คือ dollar index มันก็จะวิ่งตามสกุลเงินยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ตะกร้าเงินเนี่ยจะมียุโรปเยอะ มันถ้ายุโรปเศรษฐกิจมันแย่แต่อเมริกามันแย่ก็จริงนะครับแต่แย่น้อยกว่ายุโรปเพราะฉะนั้นไอ้เส้นนี้จะขึ้นมาอีก นั่นหมายถึงว่าเป็นไปได้ถ้าเส้นนี้ขึ้นไปอีก ดอลลาร์ก็จะ กลับมาแข็งขึ้นใหม่เหมือนกัน
อื
ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ม
indicator ว่าถ้าใครคิดว่าดอลลาร์ peak แล้วให้ ดูรูปเมื่อกี้นี้ ดูรูปนี้ใหม่
ไม่ไม่ต้องบอกว่าถ้าใครคิดว่าดอลลาร์จะอ่อนดีกว่าถูกปะ
อืมใช่ถ้าใครคิดว่าดอลลาร์จะอ่อนหรือ peak แล้ว
เออ เออ
หรือ peak คือคิดว่าเนี่ยไอ้เกือบร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าเนี่ยตรงเนี้ยมันคือจุดสูงสุดแล้วจากนี้ไปเนี่ยดอลดอกเบี้ยลงเนี่ยดอลลาร์จะอ่อนแรง
เออ อ่ะฮะ
อย่างเงี้ยแบบรูปแบบเนี้ยดอลลาร์จะอ่อนแรงอย่าเพิ่งคิดเพราะถ้าเวลาเงิน ตัวดอกเบี้ยลงแล้วเกิดวิกฤตเนี่ยดอลลาร์มันจะกลับขึ้นมาแข็งก่อน
ก็ gimme shelter
อ่านะดอลลาร์จะแข็งก่อน
อืม
อ่าแล้วคราวนี้มันมีความงานคราวนี้อันนี้คือ credit spread อยากให้ดู credit spread ระหว่าง ตัวพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาลบด้วย Triple C บวก ก็คือดอกเบี้ยของหุ้นกู้ที่ได้เครดิต Triple C บวกว่ามันต่างกันเท่าไหร่
Triple C นี่คือไม่ค่อยดีนะ
อ่า Triple C คือ junk bond
อ่าอ่าอ่า
อ่ะดูว่าถ้าต่างกันเยอะก็แสดงว่าโอ้โหคนไม่กล้าซื้อ junk bond เพราะมันต้องพังแน่นอน มีโอกาสล้มละลายไอ้ตรงนี้มันก็จะสูง
อืม
อันนี้คือตอนต้มยำตอน subprime ขึ้นไปตรงนี้ วันนี้มันอยู่แค่ตรงนี้เอง อยู่แค่ตรงนี้เองคำถามก็คือเวลาเกิดวิกฤตสังเกตได้ดีนะครับ เวลาเกิดวิกฤต ไอ้ spread ตัวเนี้ยระหว่างพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกากับไอ้ Triple C bond หรือ junk bond เนี่ยมันจะขึ้นไปอีก มันจะขึ้นทุกครั้งเวลาเกิดวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่เกิดวิกฤตถูกไหมถ้าเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยไอ้
ใช่ครับ
spread ตรงเนี้ยมันจะวิ่งขึ้นไปเนี่ยอันนี้โคอันนี้โควิดยังขึ้นเลย
อืม
อ่ะมันก็จะวิ่งขึ้นไป การวิ่งขึ้นไปสัมพันธ์เห็นไหมดูเป๊ะเลยกับค่าเงินดอลลาร์ สีแดงค่าเงินดอลลาร์ทุกครั้ง
ถ้าถ้าถ้าวิ่งขึ้นไปดอลลาร์แข็งเออเออเออ
ดอลลาร์ก็แข็งเลย อ่ะซึ่งชัดเจนเพราะว่าทุกคนก็จะบอกว่าที่มี shelter ไง นี่นี่อธิบายที่คุณเอารูปมาให้ผมดูเลย เหมือนรู้ว่าคุณจะเอารูปนั้นมาเนี่ยเนี่ยถ้าตรง spread ตรงนี้มันจะขึ้นตอนเกิดวิกฤตไอ้รูปสีแดงตรงนี้ก็ขึ้นก็คือค่าเงินดอลลาร์ก็จะวิ่งขึ้นไปอีก นั้นมันเป็นไปได้ว่าช่วงช่วงที่จะเข้าสู่วิกฤตซึ่งผมมองว่า จี ดี พี จะติดลบประมาณสักไตรมาสสอง
อ่าหรือหรืออาจจะไตรมาสสาม
ปีหน้า หรือไตรมาสสองไตรมาสสามนั่นหมายถึงว่า คิว สอง คิว สาม มีโอกาสที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็ง
คิว สอง คิวสาม
แล้วดอลลาร์เนี่ยและบาทเนี่ยเราชอบอ่อน คิว สอง คิว สาม ด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนั้นส่งออกก็แย่ท่องเที่ยวก็ยังไม่มี
มัน low season นะ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่มัน low season
low season
อ่ามันก็เลยจะทำให้เป็นไปได้ไหมว่าแล้วก็มีเงินปันผลไหลกลับเดือนพฤษภาคม
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามจะเป็นช่วงเวลาที่เราก็ต้องระมัดระวังหุ้นจะปรับฐานมากเลย เพราะดอลลาร์เนี่ยมันจะไปแข็งช่วงนั้นพอดี ช่วงที่เกิดวิกฤตในสหรัฐอเมริกาแล้วบาทเราก็จะอ่อนพอดีในช่วงนั้น
ครับ โฟอาจจะไหลออกด้วย
flow อาจจะไหลออกในช่วงนั้น ช่วงนั้นแหละครับคือช่วงจังหวะที่ดีที่สุดในการที่คุณจะขายเทสลา
ขายบ้าน
ไม่ต้องขายบ้านเอาบ้านมึงเอาไว้อยู่
เทสลายังไม่ได้ซื้อ
ขายเทสลาไม่ได้ซื้อก็ short เทสลา
ยังไม่ซื้อโอเคโอเคโอเค
อ่าแล้วมาซื้อหุ้นช่วงเวลานั้นนะครับเนี่ยภาพนี้มันบอก แล้วรูปนี้มันก็เป็นการบอกว่ามันรูปเดียวกันเลยอ่ะมันเหมือนกับรูปเดียวกันเลยงงไหม
อืม
รูปนี้เป็นการบอกอะไรรู้ป่ะ เมื่อใดก็ตามที่ดอลลาร์แข็ง
ดอลลาร์แข็งหุ้น
ดอลลาร์แข็งหุ้น emerging market จะ
หุ้น
underperform
อ๋ออ๋อมันคืออ๋อมันคือหารอี
ถ้าขึ้นตรงนี้เอส แอนด์ พีหาร
เอ็ม โอเคโอเคโอเค
หุ้น emerging market จะ underperform ขึ้นเนี่ยคือหุ้น
โอเค
emerging market underperform เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอเมริกา
ครับ
แปลกดีเนาะดอลลาร์แข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าดอลลาร์ปีหน้าเนี่ยในช่วง คิว สอง คิว สาม จะแข็งหุ้นในกลุ่ม emerging market จะ underperform
อืม
ก็คือแย่ แต่ไทยเราจะ under outperform
คือ
งงไหมเมื่อเปรียบเทียบ
คือ คือลงแต่อาจจะไม่ลงเยอะ
เออ
อ่า
เนี่ยคือรูปที่จริงๆมันมีอีกรูปหนึ่งนะ เอ ยู เอ็ม จะไม่อยากอธิบายละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยาว ไม่ใช่ยาว เดี๋ยวจะลึกเกินนะครับ เรื่องเนี้ยที่อยากจะแชร์ไม่ใช่เพราะอะไรคือเราเราเรามองว่าตลาดหุ้นมันจะมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าจะมีความเสี่ยงที่น่ารอมาก
ครับผม ครับ
เออเนี่ยคือเป็นคือคือสิ่งที่ที่ที่มองอยู่ตรงนี้คือเป็นความเสี่ยงที่น่าน่าลุ้นอ่ะเป็นความเสี่ยงที่น่ารออ่ะและอยากรออ่ะเอออยากเห็นน่ะนะครับจากรูปเนี่ยเพราะฉะนั้น dollar index อ่ะผมว่ายังไม่ ยังไม่ผ่านจุดสูงสุด หรือไม่ดีอาจจะอาผ่านก็ได้นะไม่แน่นะมันอาจจะเด้งกลับไป
คือคือมันอาจจะผ่าน
แล้วก็เด้งกลับที่ร้อยสิบห้า
peak แต่แต่จะ
อืมแต่มันจะลงไปเลยทันทีเลยไม่
แต่แต่จะกลับไปอ่อนแรงๆอาจจะไม่อ่า
ใหญ่มันจะต้องมีเด้งขึ้นมาก่อนในช่วงเพราะฉะนั้นผมเอารูปมาให้ดูแล้วอธิบายแล้วว่า
อ่าอ่าอ่า
dollar index ทำไมถึงเป็นแบบนี้และทำไมต้องไปเกิดขึ้นช่วงเวลานี้และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่หุ้นจะปรับตัวลดลง
ครับ ครับ
และเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ไปสอดคล้องกับเน่งพอดีเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณซื้อหุ้นตอนช่วงนี้
ใช่
ผลตอบแทน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีข้างหน้า มันจะดีมาก
นี่เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง
มันจะดีมากอ่านี่ยังอยู่ใน
ใช่
Pi Snapshot อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจบ Pi Snapshot
ครับ
ของเรา ตรงนี้ ลาไปก่อน